แจกแพลนเที่ยวลำปางเมืองรถม้า 2 วัน 1 คืน แถมมีโค้ดลดอโกด้ามาฝากอีกด้วยนะคะ เริ่มต้นที่แรกด้วยการไหว้พระเสริมสิริมงคลที่วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองของลำปาง ขอพรพระเจ้าล้านทองในวิหาร และยังเป็นพระธาตุประจำปีฉลูที่สายมูไม่ควรพลาด ไปกันต่อที่วัดพระธาตุดอยพระฌาน มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไดบุตสึเป็นพระพุทธรูปแบบญี่ปุ่น แถมมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ใครที่มาลำปางขอบอกเลยห้ามพลาดที่นี่ ลงจากวัดมาตุ่มก็มาเช็คอินกันที่พักในคืนนี้ก่อน ชื่อ Carpenter Hotel ลำปาง เป็นที่พักสไตล์มินิมอล loft location ดีมากๆ อยู่ในตัวเมืองเลย สิ่งอำนวยความสะดวกเขาก็มีครบมากค่ะทุกคน แล้วก็ห้องก็น่ารักมากๆ สะอาดกว้างเตียงนุ่ม มาพร้อมกับอาหารเช้าที่เป็นเซตเมนูให้เราเลือก คือตุ่มจองมาได้ในราคาหลักร้อยอะค่ะทุกคน คือมันคุ้มมาก โดยเวลาทุกคนกดจองให้ใส่โค้ด GIFTAGODA นะ ก็จะลดเพิ่มอีก 10% พอตกเย็นเราก็ไปเดินหาของกินที่ตลาดถนนคนเดินกาดกองต้านะทุกคน ของกินของที่ระลึกคือมีขายเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย เขาจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ 4 โมงถึง 4 ทุ่มนะ อีกหนึ่งจุดเช็คอินของลำปางที่พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน คือไปต้มไข่ในบ่อน้ำพุร้อน นอนแช่ออนเซ็นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ท่ามกลางธรรมชาติเสียงน้ำตกแจ้ซ้อนที่เย็นสบายมาก อันนี้แนะนำเลย ตุ่มไปแล้วชอบมากเลย เป็นที่ที่อยากไปซ้ำมากๆ มาเที่ยวตามกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย